สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าก็วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบเย็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เราได้พูดคุยแล้วก็อัปเดตทั้งในส่วนของ TikTok เองก็ตามนะครับ ที่อัปเดตแผนระหว่างวันมาให้ใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok ก็ไปติดตามกันไว้ บางทีเผื่ออัปเดตอะไรสั้นๆ เล็กๆ บน TikTok เราก็มีอัปเดตให้ด้วยนะครับก็บางทีบางคลิปมันไม่ได้ยาวขนาดมาลงในส่วนของ YouTube นะครับว่าเราก็ไปลง TikTok ให้นะครับ ก็อัปเดตเอ้ยราคาขึ้นมาแนวต้านนะกรอบราคาวันนี้ช่วงเย็นช่วงบ่ายแล้วก็อัปเดตกันให้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ YouTube กดไลค์กดแชร์กันมาให้หน่อยครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ในส่วนของภาพเดือนยังตามยังรออยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าล้นลงมา หนึ่งหกแปดศูนย์ จนได้ พอล้น หนึ่งหกแปดศูนย์ อย่างที่ผมบอกแหละ ภาพเดือนมันไปทาง sideway ซะมากกว่าละนะครับ ผมให้สองภาพน้ำหนักคือ sideway กับ downtrend นะครับสองภาพ ซึ่งถามว่า sideway เนี่ย sideway ไปไหน ต้องบอกว่ามันมีโอกาสถึง สองพัน ได้นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ ไม่ใช่ใครติด สองพัน แล้วถึงก็หมดหวัง ผมไม่ได้บอกแบบนั้น มาดูภาพเดิมฝั่งนี้เห็นไหม sideway ในกรอบเนี่ย กรอบราคาเดิมที่มันเคย sideway อยู่เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ผมตีสัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลงมาเล่นถึง หนึ่งพันห้าสิบ กรอบนี้มันเล่นเท่าไหร่ สามร้อย เหรียญทองคำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรอบนี้ถ้ามันจะ sideway จาก หนึ่งหกแปดศูนย์ ถึง สองพัน ระยะประมาณเท่าไหร่ ก็ สามร้อย พอๆกัน ตก สองร้อยแปดสิบ อ่ะ พอกันไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นถามว่าจะกลับไป สองพัน ได้ มันไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ใช่เกินจริง แต่ ในการจะไป สองพัน มันก็มีเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหม การจะปรับตัวลง การจะลงมาเล่นถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ที่เราคุยกันอยู่ว่ามีโอกาสมาได้ มันก็มีเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกัน ซึ่งในเงื่อนไขเราต้องตามแกะในส่วนของภาพ week ภาพ day กันไปเรื่อยๆ ถูกไหม ซึ่งตอนนี้ถามว่าถ้ามองในส่วนของ trend day ถ้ามองในส่วนของ trend day นะครับ ให้น้ำหนักทางไหน ถ้ามองตาม trend day ผมให้ลงล่างมากกว่าเพราะอะไร trend day ยังเป็นทิศทางของแนวโน้มของขาลงอยู่ นะครับ แต่ถามว่ามันมีจุดเปลี่ยน trend day เหมือนกันนะ ที่จะทำลาย trend day อาจจะมีการ sideway แถวนี้ก็ได้ ถ้าเจอการ sideway แถวนี้แล้ว break trend ในส่วนของ trend day ขึ้นมาราคาไปไหนครับ ก็ไปข้างบนนั่นแหละ สองพัน เพราะภาพมัน sideway ถูกไหม นี่คือมองเอาไว้แบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยตอนนี้ให้น้ำหนักล่างแล้วจะเปลี่ยนขึ้นไปข้างบนไม่ได้ มันเปลี่ยนขึ้นบนได้เสมอ แต่มันก็จะต้องผ่านกรอบผ่านแนวต้านให้ได้ซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เองให้น้ำหนักภาพของ sideway นะครับ ถึง down เพราะราคาของหางของแท่งเดือนมันทะลุกรอบที่ต้องบอกว่ากรอบนี้ไม่เคยเบรกมาเลยในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดที่น่าติดตาม มันเป็นจุดที่น่าสนใจ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป ถ้ามันง่ายขนาดที่เอ้ยฉันคิดอะไรมันถูกหมด มันก็มันมันคงรวยกันล้นโลกเลยพอเข้าใจ เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นแค่ความน่าจะเป็นจากสัญญาณเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการหน้าตักตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ผมย้ำเรื่องนี้เสมอครับ มาที่ในส่วนของภาพวีคนะครับ ภาพวีคเมื่อสักครู่ในห้องผมคุยกับเพื่อนๆอยู่นะครับว่า เอ้ยทำไมผมมีความรู้สึกแบบความรู้สึกส่วนตัวนะ อันนี้ผมขอแยกจากการวิเคราะห์ออกมา อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวทำไมมีความรู้สึกเหมือนไอ้สัปดาห์นี้มันจะทุบลงมาแบบนี้ไม่รู้ แล้วสร้างเป็น supply zone เป็นอะไร เป็น drop แล้วก็สร้าง base สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เป็น drop แล้วก็สร้างเป็น supply zone เอาไว้ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมทำไมคิดแบบนั้น เออ sense หรือเปล่า ความรู้สึกแบบลึกๆหรือเปล่า เคยเห็นภาพแบบนี้มาบ่อยๆหรือเปล่า ไม่รู้ นะครับ แต่ผมแยกนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัว ไม่ใช่การวิเคราะห์นะครับอ่ะมาเรื่องของการวิเคราะห์ดีกว่า แล้วการวิเคราะห์ล่ะมันเป็นยังไง เอาเอาแยกจาก sense ไอ sense เมื่อกี้ออกไปไอความรู้สึกส่วนตัวเอาออกไปก่อน ไอส่วนของสัญญาณสัปดาห์อย่างที่ผมบอกแหละในบทวิเคราะห์สัปดาห์เนี่ยด้วยความน่าจะเป็นนะมันมีโอกาสที่จะปรับตัวยกตัวขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งการปรับตัวยกตัวขึ้นมาเนี่ยก็มองต้านไว้ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ แต่เนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามันทิ้งหางทิ้งไส้ทำให้ผมมองว่าจันทร์อังคารและพุธเนี่ยราคาจะออกมาในลักษณะของการพักฐานหรือไซด์เวย์ปรับตัวลงมาก่อนนะครับ โดยที่โดยที่ราคาแนวรับการพักฐานจุดนี้มองกันไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยวลึกๆ เดี๋ยวเราไปดูกันใน time frame เล็กๆ จะได้เห็นนะครับ ก็มองว่าอาจจะ sideway ในกรอบแถวเนี้ยไปมาไปมาอยู่แถวเนี้ยก่อน แล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์อาจจะปรับตัวขึ้นมาได้ ทีนี้การปรับตัวช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยผมให้เริ่มนะครับ มีโอกาสความน่าจะเป็นก็คือตั้งแต่วันพุธพฤหัสและวันศุกร์ นะครับสามวันนี้เพราะฉะนั้นทีนี้เราไม่รู้แหละว่าภาพสมมติมันย่อตัวอย่างที่เราคิดเนี่ย แล้วมันจะเริ่มสัญญาณกลับตัววันไหน เกิดขึ้นที่วันพุธไหม หรือจะเกิดขึ้นที่วันอังคารแล้วพุธวิ่งอ่ะอันนี้เรายังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตามแกะกันทุกวันนะครับ ว่าสัญญาณจะเกิดขึ้นตรงไหนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าไอ้วันเนี้ยเราให้น้ำหนักเนี่ยเป็นภาพของการ sideway นะครับ เมื่อสักครู่อย่างที่ผมบอกจันทร์อังคารพุธเป็นภาพของการ sideway นะนะครับ เพราะฉะนั้นภาพของการ sideway เนี่ยก็ต้องบอกว่าอ่ะมันก็จะติดกรอบเมื่อไหร่ เท่าไหร่ หนึ่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ที่มันขึ้นไปทำ high นะครับแล้วก็สร้างฐานเอาไว้เนี่ยเมื่อเช้าที่เห็นอยู่คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับแต่ผมมองเอาไว้มีโอกาสจะลงมาลึกถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ได้อันนี้คือภาพที่มอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือภาพที่มองไว้มองไว้แบบนี้นั่นหมายความว่าไอ้ช่วงจันทร์ อังคารมันอาจจะปรับตัวแบบนี้ แล้วพุธอาจจะขยับตัวกลับขึ้นมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อีกครั้งก็ได้อันนี้ไงผมถึงบอกว่าด้วยเทรนด์มองนะครับเทรนด์เป็นขาลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังหากันอยู่ก็คือสัญญาณกลับตัวซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะไปมองแท่งเทียนระดับ week แท่งเทียนระดับ week อาจจะมองประกอบกันกับเทรนด์ของ day ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เห็นการ sideway บริเวณนี้นะครับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ขึ้นมาได้เห็น high แล้วแต่มันให้ได้ถึงเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ราคายังไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ต้องระวังทุบเหมือนกันนะครับแล้วสมมุติถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์มัน sideway มาแบบนี้นั่นหมายความว่าไง สัญญาณของสัปดาห์จะเป็นสัญญาณกลับตัวเข้ามานะครับพอเป็นสัญญาณกลับตัวเข้ามาก็มีโอกาสมีความน่าจะเป็นที่จะปรับตัวลงต่อและทะลุโลเดิมที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้ไอ้ที่ผมให้น้ำหนักว่ามีโอกาสลงมีโอกาสลงถามว่ารู้ไหมผมไม่รู้หรอกแต่ทำไมผมถึงให้ภาพแบบนั้นมันก็ต้องย้อนกลับมาเรื่องของเทรนด์หนึ่งกฎหนึ่งเรื่องที่ผมย้ำอยู่เสมอก็คือเรื่องของเทรนด์ หาเทรนด์ให้เจอถามว่าโอกาสพลาดมีไหมมีโอกาสกระชากกลับขึ้นมาไหมมันก็มีหมดแหละกลับจะกลับมา หนึ่งพันแปดร้อย ได้ไหมกลับมา หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ไหมมันมีหมดแต่อย่างที่บอกครับถ้ามันจะไปได้มันต้องผ่านหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ให้ได้ก่อนต้องผ่านหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ให้ได้ก่อนแล้วสร้าง pattern การกลับตัวซึ่งถ้าหลุดเทรนด์ออกมาได้จริงเทรนด์ตัวนี้เส้นเทรนด์ตัวนี้เทรนด์สำคัญคือ ดี หนึ่ง ถ้ามัน break ดี หนึ่ง ขึ้นมาได้จริง ผมอาจจะมองถึง สองพัน ไปเลยเพราะอะไรเพราะภาพเดือนมันเป็นอะไรอยู่ครับมันเป็น sideway ไงนั่นคือนัยยะสำคัญนะครับผมถึงบอกว่าถ้าจะขึ้นกลับไป สองพัน ก็ต้องไปภาพนี้ซึ่งถ้าเกิดจะกลับขึ้นก็ต้องมาลักษณะแบบไหนครับอาจจะยกขึ้นมาเลย หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ อาจจะยกขึ้นมาเลยก็ได้แล้วย่อกลับลงมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เสร็จแล้วยกตัวขึ้นทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ได้แบบเนี้ยจะเป็นสัญญาณของการ กลับตัวเป็นทิศทางของการขึ้นในระดับ time frame day มันจะเป็นขึ้นของ day แต่จะเป็น wave wave หนึ่งของอะไรครับของเดือนถูกไหมนั่นคือภาพที่เราติดตามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าในส่วนนี้เองเนี่ยราคาจะเป็นแบบไหน ราคาจะยกขึ้นมากลับขึ้นมาไหมหรือจะไม่ผ่านไอ้หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ยกมาแล้วติดแล้วถูกแต่ไอ้ภาพการขึ้นเนี่ย ผมยังไม่ลงลึก เพราะอะไรเพราะเราอยู่กับเทรนด์พูดไปก็เท่านั้นเพราะนั้นภาพตอนนี้มารอหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ มารอหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์สำหรับใครที่เล่นระยะยาวหรือเทรด time frame day นั่นเองนะครับมากันที่ในภาพของสี่ชั่วโมงนะครับก็จะได้เห็นแผนของวันนี้มากขึ้นซึ่งเมื่อเช้าผมได้วางกรอบวางราคาไว้ให้แล้วด้วยไม่เช้าหรอกช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับใน TikTok นะ ลองไปดูแล้วกันครับก็เป็นสรุปง่ายๆสั้นๆแนวต้านหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ แนวรับหนึ่งเจ็ดสองห้าอัปเดตไปให้แล้วไปตามดูได้ ติดตาม TikTok ไว้ด้วย เพราะว่าอะไรสั้นๆผมก็คงจะไปลง TikTok นั่นแหละง่ายดีใช่ไหมแล้วก็แนวรับอีกแนวหนึ่งก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ อ่ะทำไมผมถึงให้นัยยะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เดี๋ยวคุยกันนะครับแล้วก็แนวต้านอีกแนวหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ทีนี้ภาพที่ผมบอกก็คือ เราต้องย้อนภาพไปภาพของ week เนี่ยภาพ week ผมบอกว่าไงจันทร์อังคารพุธเนี่ยคืออะไรครับน้ำหนักคือ sideway คือออกข้างนะเพราะนั้นออกข้างมันมีโอกาสย่อลึกได้เท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับแล้วก็วันอาจจะเป็นเริ่มต้นจากพุธพฤหัสและศุกร์มีโอกาสจะวิ่ง ปรับตัวขึ้น คือโดยภาพรวมทั้งสัปดาห์เนี่ยมันเป็นภาพรวมของการ sideway ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองย่อยเข้ามาจันทร์อังคารพุธเนี่ยวัน ใน time frame ระดับชั่วโมงเราอาจจะเห็นการปรับตัวออกข้างหรือลงแล้วก็วันพุธพฤหัสศุกร์อาจจะออกแนวลักษณะออกข้างถึงขึ้น น้ำหนักประมาณนั้นเพื่ออะไรเพื่อจบ week ในลักษณะสัญญาณที่ เป็นแบบแบบเนี้ยอ่ะเป็นสัญญาณ doji กลับตัวจากสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ยกตัวขึ้นมาแบบนี้เพื่อส่งในสัปดาห์หน้าให้ปรับตัวลงต่อได้แล้วไปเข้าตามเงื่อนไขของเทรนด์ครับนะเพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องมาตามดูครับว่าจะเป็นภาพแบบนี้ได้ไหมซึ่งถ้าเป็นภาพแบบนี้ก็อย่างที่บอก ผมมองภาพไว้นะก็คืออันเนี้ย sideway มาก่อนนะแล้วก็ย่อลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ แถวนี้เนี่ยคือช่วงถึงกลางสัปดาห์เส้นประสองตัวนี้อันนี้คือตลอดทั้งสัปดาห์นะครับใน time frame ระดับสี่ชั่วโมงเนี่ยเส้นประที่แบ่งตรงนี้คือหนึ่ง week เพราะนั้นในช่วงต้น week ผมมองว่าจะเป็นการย่อก่อนแล้วยกช่วงปลายสัปดาห์นี่คือภาพที่มองไว้ถ้ามาแบบนี้ได้ก็อย่างที่บอกการยกขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่ทะลุหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ สะสม short เพิ่มแล้วก็ตั้งจุดตัดขาดทุนบริเวณหนึ่งเจ็ดห้าห้าก็ได้ พยายามบีบ เอส แอล ให้ให้มากที่สุดผมไม่ได้หมายความว่าเอ้ยผมจะคือผู้กำหนดราคาผมย้ำเสมอถูกไหมเพราะนั้นมันอาจจะขึ้นมา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แล้วทะลุแหกด่านขึ้นไปหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ได้ไหมได้ ผมถึงบอกว่าไปจัดการ money management จัดการกระเป๋าตังค์ตัวเองด้วย ไม่ใช่มั่นใจไปเสียหมดนะครับฝากเอาไว้ตรงนี้แต่ภาพรวมยังเป็นทิศทางของการลงนะครับมาดูในภาพของชั่วโมงสักนิดหนึ่งนะครับภาพชั่วโมงอย่างที่ผมบอกว่าเอ้ยไอ้ก่อนหน้านี้มันยกไปเมื่อเช้าที่เราทำคุยกันเนี่ยมันมันยกขึ้นมากับผมก็เอ้ยมันจะหลุดไหมผมก็มองว่ามันน่าจะ sideway ก่อนจันทร์อังคารและพุธ sideway มันก็ซึมลงมานี่ไงซึมลงมา แล้วค่อยไปปรับตัวกันต่อ นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงแล้วลงมาติดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์จริงเมื่อกี้ที่ผมติดเอาไว้คืออะไรครับภาพของการทำอะไรครับอาจจะทำภาพนี้ไหมอ่าแล้วกลับมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่คือที่คิดไว้นะครับก็เนี่ยแนวรับรับหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบประมาณฝากเอาไว้แล้วกันนะครับก็ยังให้น้ำหนักครับว่าวันนี้คืนนี้มีโอกาสที่จะค่อยๆซึมลงมาเสียมากกว่านะครับเป้าหมาย สองระดับราคานะครับหนึ่งเจ็ด อ่ะไม่ขออภัยหนึ่งเจ็ดสองห้ามันลงมาถึงละเพราะเราวางตั้งแต่หนึ่งเจ็ดอ่ากรอบบนหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์นะครับแล้วก็กรอบตัวนี้แหละที่เราให้กันใน TikTok ก็คือหนึ่งเจ็ดสองห้าเป้าต่อไปครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบบริเวณนี้ครับฝากกันไว้เท่านี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงถ้าชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับสวัสดีคุณยีนคุณทีเด็ดนะครับยังอยู่กันก็สวัสดีครับคุณปุ้มคุณฤทธิ์นะครับหรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับไม่ว่าจะช่องทางใดที่รับฟังเราอยู่นะครับทั้งในส่วนของ Clubhouse วันนี้อาจจะงดไปต้องขออภัยนะครับในส่วนของ Clubhouse YouTube หรือ Facebook หากรับชมกันอยู่แล้วสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ในส่วนของในกลุ่มเนี่ยก็อาจจะได้ไม่อาจจะได้แหละก็คือได้ในส่วนของลิงก์ซูมเข้ามาพูดคุยกันในห้องเทรดกันด้วยนะครับผมก็จะเปิดห้องตั้งแต่ช่วงประมาณสักหกโมงครึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองข่าวสารนะครับหรือระหว่างวิเคราะห์มีคำถามมีข้อสงสัยก็สามารถเปิดไมค์พูดคุยกันได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับสำหรับผมนะแล้วก็ส่วนในส่วนของใครที่เปิดบัญชีกับเรานะครับก็จะมีสิทธิ์ในส่วนของ member ต่างๆด้วยนะครับก็จะได้ จะพูดยังไงดีไม่ได้สัญญาณ ผมเอาแค่ จะเรียกว่าผมเอาออเดอร์ที่ผมเทรดมาแชร์กันดีกว่านะครับเป็นเพื่อนเทรดกันไปเป็นแนวทางนะครับก็เป็นสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมครับ ถ้าใครติดตามอัปเดตเราควรจะไปครบทุกช่องทางนะเพราะว่าในส่วนของ TikTok เองตอนนี้ก็อะไรสั้นๆเดี๋ยวผมมองว่าอะไรสั้นๆหนึ่งนาทีให้มันรู้เรื่อง อัปเดตระหว่างวันอาจจะไปลง TikTok กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่แบบเอ้ยอยากจะหาเพื่อนเทรดเทรดอยู่คนเดียวเราไปเจอกันใน Clubhouse เดี๋ยวทุกวันเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละวันนี้ถ้าไม่ติดเรื่องเสียงก็คงจะได้นั่งคุยกันนะครับใน Clubhouse ก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ช่วงประมาณ หกโมงครึ่งนะครับจนถึงประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม นะครับก็จะได้นั่งพูดคุยกันในห้องเทรดทั้งในส่วนของระหว่างไลฟ์ด้วยแล้วก็ได้ไปคุยกับคุณโทนี่ในช่วงไลฟ์กันด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมเดี๋ยวไปต่อกันบนช่องของคุณโทนี่กันต่อนะครับไม่ใช่ช่องของคุณโทนี่บนไลฟ์ของคุณโทนี่นะครับคิดว่าตอนนี้น่าจะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ